สวัสดีครับคุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านครับผมคิวยุทธพิชัยครับ วันนี้มากัน ถึงสนามพีระ International Circuit จังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อที่จะพาทุกท่านเนี่ยนะมา Sneak Preview รถยนต์รุ่นใหม่ของ MG หลายท่านเนี่ยก็คงจะคุ้นหน้าค่าตากันดีแล้วล่ะนะครับไม่ใช่ใครที่ไหน MG4 XPower นั่นเองครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในวันที่เรามาถ่ายทำกันเนี่ยนะครับทาง MG Sales ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศราคาของ MG4 XPower อย่างเป็นทางการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเฉพาะอุปกรณ์ที่มีความแตกต่างนะครับจากรุ่นปกติ แล้วก็จะมีโอกาสได้ทดลองขับไปลิ้มรสขุมพลังของ MG4 XPower รวมถึงการขับขี่บังคับควบคุมต่างๆ ว่าจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มจากความแตกต่างของ MG4 XPower เมื่อเทียบกันกับ MG4 Electric กันดีกว่านะครับเริ่มต้นจากภายนอกนะครับจะเห็นได้เลยนะส่วนที่เตะตามากที่สุดก็คงจะเป็นสีตัวถังภายนอกที่ในรอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีเขียวนะครับ Green Racing ก็จะไม่ได้เขียวแปรดนะครับเป็นสีเขียวโทนอ่อนๆ แล้วก็เนื้อสีเนี่ยจะเป็นสี matte ซึ่งของจริงผมว่าสวยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นสีเฉพาะ MG4 XPower เท่านั้น แล้วนอกจากนี้นะครับในส่วนของดีไซน์ด้านหน้านะครับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็ยังคงไม่ได้มีความแตกต่างจากรุ่นปกติเท่าไหร่นัก ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ Full LED มีไฟ Daytime Running Light LED มีไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงที่เป็นแบบ LED Multi Reflector ตรงนี้นะครับมีมาให้เหมือนเดิมแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็น LED อยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ บริเวณช่องดักอากาศตรงนี้ถ้าสังเกตเนี่ยก็จะเป็นซี่แนวตั้งธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าไปดูdetail จริงๆเนี่ยเวลาที่เราดับรถยนต์ลงไปเนี่ยเรากดสวิตช์ off ลงไป ตัวแผงตรงนี้เนี่ยก็จะมีการปิดลงเมื่อไม่ต้องการดึงอากาศเข้าไปที่ด้านในตรงนี้ก็เป็นเหตุผลทางด้านของอากาศพลศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับกล้องมองภาพรอบคันมีมาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับ MG4 XPower โอเค ต่อไปเลื่อนมาดูที่ทางด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าพิชด้านหลังของเราเนี่ยนะครับมีโลโก้ Bridgestone แปะอยู่ ตรงนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่า Bridgestone เนี่ยเขาก็เป็นยางติดรถนะครับของ MG4 XPower มาตั้งแต่ตอนเปิดตัวในยุโรปแล้ว ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งความแตกต่างนะครับของ MG4 XPower ซึ่งมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ลายใหม่ รัดด้วยยาง 235 45 R18 ยางหน้ากว้างขึ้น แล้วก็เป็นยาง Bridgestone T005 EV นะครับเป็นยางที่ทำขึ้นมานะเพื่อรองรับในแง่ของการใช้งานสไตล์รถ EV ที่มีแรงบิดเยอะ มีน้ำหนักเยอะ ซึ่ง T05 EV เนี่ยก็เป็นยางที่ติดรถมาใน MG4 XPower เวอร์ชันไทยด้วยนะครับถัดมาด้านข้างนะครับความแตกต่างเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรมากนักนะครับสำหรับ MG4 XPower ยกเว้นนะครับในส่วนของระบบเบรกอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับระบบเบรกเนี่ยก็ยังคงเป็นดิสเบรกแบบ 4 ล้ออยู่ แต่ว่าจานเบรกเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มีการติดตั้งคาลิปเปอร์ที่เป็นสีส้มพร้อมกับโลโก้ X-Power แบบนี้ด้วยนะครับแน่นอนว่าขุมพลังที่แรงขึ้นเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับการหยุดยั้งความเร็วที่ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่า MG4 XPower เนี่ยนะใช้ขุมพลังขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ถึง 2 ตัว มอเตอร์ 2 ตัวก็จะติดตั้งอยู่ที่บริเวณล้อคู่หลังแล้วก็ล้อคู่หน้านะครับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 435 แรงม้า PS นะครับแรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร โอ้โห เยอะมากนะครับสำหรับรถยนต์ Compact Hatchback EV ที่ออกขายอยู่ในบ้านเราณตอนนี้นะครับ พิสูจน์ได้จากอัตราเร่ง 0 ถึง 100 นะครับที่เคลมจากโรงงานว่าสามารถทำได้อยู่ที่ 3.8 วินาที 3.8 วินาทีเนี่ยก็ถือว่าเป็น ตัวเลขที่ค่อนข้างแรงนะครับเราสามารถพบเจอได้ในรถ EV ตั้งแต่ราคาหลักเกือบๆ 6 ล้าน อย่างเช่นพวก BMW i5 M60 นะครับรวมไปถึงราคาล้านกลางๆเนี่ยก็มีให้เลือกนะอย่าง Volvo EX 30 รุ่น Performance แล้วก็ BYD Seal รุ่น Performance นะครับถัดมาที่ทางด้านหลังนะครับความแตกต่างของ MG4 XPower ที่ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีเพียงแค่นะครับในส่วนของโลโก้สัญลักษณ์ XPower บริเวณฝาท้ายด้านซ้ายตรงนี้นะครับในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนกันกับรุ่นปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะครับซึ่งผมว่ามองในกลางคืนเนี่ยสวยคือความสว่างของไฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเท่ากันตลอดทั้งเส้น แล้วก็มีการเสริมด้วยลูกเล่นที่เป็นไฟดาวหางอะไรต่างๆนะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยงามดีนะครับอย่างไรก็ตาม MG4 XPower เนี่ยก็ยังไม่ได้มีออปชันที่หลายๆคนถวิลหามาให้อย่างเช่นพวกฝาท้ายไฟฟ้านะครับยังไม่ได้มีมาให้เพราะว่าฝาท้ายเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบธรรมดานะครับแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังไม่ได้มีความแตกต่างจากรุ่นปกตินะครับแม้ว่าตัวชุดมอเตอร์ที่ขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยจะมีขนาดใหญ่โตมากขึ้น แต่ว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้หายไปแต่อย่างใดนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ เข้ามากันที่ ภายในห้องโดยสารนะครับ วิธีการสตาร์ทก็เหมือนกันกับ MG4 ปกติก็คือเข้ามาถึงก็ เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ ready ขึ้นบนหน้าจอชุดมาตรวัดนะครับ ลายที่เห็นอยู่บนเสื้อเชิ้ตผมตอนนี้ก็ไม่ใช่ลายเสื้อแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเป็น ความชุ่มชื้นนะครับจากเหงื่อที่ได้ นะในช่วงเวลาเกือบๆจะเที่ยงแบบนี้นะครับแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะครับภายในห้องโดยสารของ MG4 Electric ก็จะมีอุปกรณ์หลายๆอย่างที่ทั้งเหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันจากรุ่นธรรมดาส่วนที่เหมือนกันก็จะเป็นหน้าจอกลางสำหรับระบบความบันเทิงนะการแสดงข้อมูลรถต่างๆรวมไปถึงหน้าจอชุดมาตรวัดตรงนี้ก็จะยกมาจาก MG4 รุ่นปกติเลยนะครับแผงคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบ double layer นะครับก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆกับจะงอยยื่นออกมาแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งติดตั้งในส่วนของ Wireless Charger ระบบเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็คันเกียร์ที่เป็นแบบหมุนนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีช่องชาร์จ USB Type A 1 ตำแหน่ง Type C 1 ตำแหน่งมีช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งแล้วก็ตรงกลางมีช่องวางของนะครับแล้วก็มีฝาปิดมาให้ โดยรวมนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็จะเหมือนกันกับ MG4 รุ่นปกตินั่นแหละแต่ว่าส่วนที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณวัสดุต่างๆที่นำมาตกแต่งนะครับอย่างเช่นตัว เบาะนั่งนะครับทั้ง 5 ตำแหน่งรวมถึงแผงด้านข้างประตูถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับส่วนกลางของเบาะนะครับส่วนที่รองรับลำตัวของเราเนี่ยนะครับรวมไปถึงแผงด้านข้างประตูตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนจากวัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับเปลี่ยนมาเป็นหนังกลับอาคันทาร่าแล้วก็มีการเดินตะเข็บด้ายตามจุดต่างๆนะครับด้วยสีส้มที่ออกจะส้มๆอมชมพูนิดนึงกึ่งๆสี rose gold นิดนึงประมาณนี้ซึ่งเหตุผลที่เอาหนังกลับมาติดตั้งบริเวณเบาะแล้วก็แผงด้านข้างประตูนอกเหนือจากความสวยงามแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของการยึดลำตัวของเรานะครับไม่ให้เคลื่อนตัวเวลารถมันมีอาการกระชาก ไปด้านหน้าหรือว่าโยนตัวไปทางด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นเหตุผลที่คล้ายๆกันกับรถยนต์ที่ เป็นรถแข่งนะครับแข่งในสนามอะไรประมาณนี้แล้วก็นอกจากนี้นะครับถ้าก้มไปดูที่แป้นเบรกแล้วก็แป้นคันเร่งเนี่ยก็จะพบว่ามีการติดตั้งวัสดุสีเงินแล้วก็แผ่นกันลื่นมาให้ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลด้านความสวยงามล้วนๆเลยนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับอุปกรณ์อื่นๆนะที่มีมาให้ก็แทบจะไม่ได้ต่างกันกับ MG4 รุ่นปกติเลยนะครับซันรูฟยังคงไม่ได้มีมาให้นะครับเบาะด้านหลังก็เป็นวัสดุเดียวกันกับเบาะนั่งคู่หน้า พนักวางแขนตรงกลางนะครับสำหรับเบาะนั่งด้านหลังก็ยังคงไม่ได้มีมาให้แต่อย่างใดแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ต้องการความอเนกประสงค์ของรถแฮชแบ็กเนี่ยตัวเบาะเนี่ยก็ยังคงสามารถพับลงมาแบบ 60-40 ได้อยู่นะครับเนื่องจากว่าคันนี้เนี่ยนอกเหนือจากตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีความแรงมากขึ้นแล้วก็เพิ่มจาก1ตัวเป็น2ตัวแล้วเนี่ยนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็เพิ่มความจุจาก 51นะมาเป็น 64 กิโลวัตต์ชั่วโมงด้วยเช่นกันซึ่งตรงนี้นะครับก็ส่งผลให้ระยะทางสูงสุดที่สามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับจากรุ่นเดิมเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณ 435 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แต่ว่าตอนนี้เนี่ย MG4 Electric X Power เนี่ยนะครับสามารถวิ่งได้ไกลสุดประมาณ 480 กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามมาตรฐาน NEDC ก็ถือว่าวิ่งได้ไกลขึ้นนะครับแบตใหญ่ขึ้นแต่ว่าถ้าซัดหนักๆเนี่ยผมว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะวิ่งได้น้อยลงเพราะว่ามอเตอร์กินไฟเพิ่มมาอีก 1 ตัวนะครับต่อมาก็คือในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับโหมดการขับขี่เนี่ยก็จะต้องมาปรับในหน้าจอกลางซึ่งฟอนต์ค่อนข้างที่จะเล็กเหมือนเดิมเลยนะครับโหมดการขับขี่เนี่ยก็จะมีให้เลือกปรับอยู่ทั้งหมด 5 โหมดด้วยกันเริ่มจากโหมด Snow นะครับโหมด Snow เนี่ยก็จะมีการปรับในส่วนของแรงบิดนะครับแล้วก็พละกำลังที่ปล่อยจากมอเตอร์ลงสู่ล้อเนี่ยให้มีความนุ่มนวลเพื่อที่จะลดโอกาสในการเกิดล้อหมุนฟรีนะครับถัดมาก็จะเป็นโหมด Eco นะครับโหมด Eco เนี่ยก็จะแน่นอนว่าตามชื่อเลยคือเน้นประหยัดพลังงานนะครับพอกดโหมด Eco เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแอร์ก็จะเบาลงนะครับ แอร์จะเบาลงประหยัดพลังงานมากขึ้นวิ่งได้ไกลมากขึ้น แล้วก็ถ้าถัดมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นโหมด normal โหมด normal แน่นอนว่าก็ใช้ในการขับขี่ทั่วๆไปเลยซึ่งในโหมด Eco แล้วก็โหมด normal เนี่ยจะใช้มอเตอร์ที่ล้อคู่หลังนะครับเป็นหลักในการขับเคลื่อน มีมอเตอร์หน้ามีมอเตอร์หลังก็จริงแต่ว่าใช้มอเตอร์ที่ล้อคู่หลังเป็นการขับเคลื่อนหลักนะครับ สำหรับโหมด normal เนี่ยจะตัดเข้าเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อหรือใช้มอเตอร์ทั้ง2ตัวก็ต่อเมื่อมีอาการ sway ของตัวรถด้านข้างหรือว่ามีอาการสูญเสียการควบคุมหรือว่าตัวรถเนี่ยจับได้ว่าล้อใดล้อหนึ่งเกิดเสียการทรงตัวมอเตอร์ที่ล้อคู่หน้านะครับก็จะเข้ามาช่วยเสริมการทำงานให้รถเนี่ยมีประสิทธิภาพการยึดเกาะที่ดีขึ้นนะแต่ถ้าเป็นในโหมดสปอร์ตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของคันเร่งก็จะไวขึ้นนะครับกำลังที่ออกมาจากมอเตอร์หน้าแล้วก็มอเตอร์หลังจะออกมาเต็มร้อยมากขึ้นนะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็จะทำงานตลอดเวลานะครับปั่นไปพร้อมๆกันเพื่อ ทำให้เกิดประสิทธิภาพการยึดเกาะที่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าหากว่าอยากจะปรับในส่วนของกำลังในส่วนของพวงมาลัยในส่วนของการตอบสนองของคันเร่งแล้วก็ Energy Recovery แยกกันก็มีโหมด Custom ให้เลือกปรับคือถ้าอย่างผมเนี่ยนะครับผมอยากจะได้ความแรงเป็น normal ก็พอเพราะรู้สึกว่าก็เพียงพอแล้วแต่ว่าอยากได้พวงมาลัยที่มีน้ำหนักเยอะๆหน่อยผมก็ปรับ steering เป็น heavy ในขณะที่pedal force ก็อาจจะปรับเป็น normal แล้วก็ energy recovery เนี่ยปรับเป็น medium ไว้แบบนี้นะครับก็สามารถเลือกปรับได้นะสามารถปรับค่าต่างๆแยกกันได้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับรถที่มีเรี่ยวแรงมากขนาดนี้นะเอาล่ะนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกๆคนเนี่ยรวมถึงตัวผมเองนะครับอยากจะรู้นะครับว่า ฤทธิ์เดชของ MG4 XPower ที่พกมอเตอร์จากโรงงานมา 2 ตัว มีแรงม้าฝูงใหญ่ 435 ตัว แล้วก็แรงบิดมหาศาล 600 นิวตันเมตรเนี่ยนะครับขับจริงจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวตามผมไปชมในช่วงทดลองขับกันได้เลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงทดลองขับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยนะเราจะทดสอบกันในสนามพีระ International Circuit นะครับโหมดที่ผมจะใช้หลักๆก็คือโหมด normal แล้วก็ Sport ซึ่ง 2 โหมดนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะการทำงานของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่แตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลย ต้องบอกว่าไฮไลท์ที่เปลี่ยนแปลงสำคัญของ MG4 XPower เนี่ยนะก็คงจะเป็นในเรื่องของขุมพลังมอเตอร์คู่นะครับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้ normal mode ไปก่อน โอ้โห normal mode ความรู้สึกจะคล้ายๆกันกับรุ่นปกติที่แรงขึ้นอ่ะเดี๋ยวเข้าโค้งนะครับโอ้โห โคตรดี โอ้ออกกลางโค้ง เบรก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 ดีเบรกดีออกกลางโค้ง คือโห คือสนุกมาก เป็นรถ 400 กว่าม้า 600 นิวตันเมตรที่ขับโคตรสนุก คือคำว่าสนุกอ่ะมันอาจจะไม่ได้มาจากแรงดึงของมอเตอร์ไฟฟ้าหรือมาจากความแรงเพียงอย่างเดียว แต่ว่ามันมาจากการควบคุมที่ได้ดั่งใจการ balance รถอะไรต่างๆ คือบอกได้เลยว่า MG4 รุ่นปกติที่ก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับเสียงชมจากหลายๆท่านเนี่ย จริงๆผมว่า MG4 XPower เนี่ยน่าจะได้เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับ คือโอเคล่ะความแรงเนี่ยแรงเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว แต่ส่วนที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งมันทำให้ คือความสนุกของ MG4 รุ่นปกติมันจะเป็นการควบคุมอาการท้ายปัดของรถ ซึ่งบุคลิกของตัวรถมันจะถูกเซตมาให้เป็นในแนวแบบท้ายออกง่ายนิดนึง แต่ว่าเป็นการท้ายออกง่ายที่ก็ควบคุมง่ายด้วยเช่นกัน แต่พอเป็น MG4 XPower เนี่ยนะครับซึ่งมีมอเตอร์ไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาอีก 1 ตัวนะครับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยกันปั่นทั้ง 4 ล้อเนี่ยคือตรงนี้นะมันทำให้รู้สึกว่ามันทะยานไปแบบพร้อมๆกันไปแบบมั่นคงขึ้น ไปแบบคนที่แบบ professional มากขึ้นอ่ะเนี่ยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมลองปรับเป็น โหมดสปอร์ตนะครับโหมดสปอร์ตปุ๊บ 3 2 1 ไปโอ้โห สปอร์ตคันเร่งไวขึ้นอีกแล้วก็ ทะยานแบบ สุดๆจริงๆอ่ะโอ้โห ช่วงล่างเซตมาออก แนวแบบกลางๆไม่ ได้แข็งมากนะครับเพราะฉะนั้น พอมันไม่ได้แข็งมากเนี่ย เวลาที่เราเหาะมาด้วยความเร็วสูงๆแล้วฟู full brake ลงไปเนี่ยนะครับมันจะมีอาการแบบแกว่งๆอยู่นิดนึงแต่ว่า ถ้าเราบริหารจัดการแรงเบรกแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใดโอ้โห ชอบอ่ะ สุดจริงๆคุณผู้ชม เฮ้ย โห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 แล้วจะบอกว่าการทำงานของระบบ ESC นี่เอาเรื่องกันนะ เนี่ยแล้วพวงมาลัยคืออัตราทดทุกอย่างเซ็ตมาดีน้ำหนักดี เฮ้ยเอาจริงในแง่ของการขับขี่การเป็นรถที่ขับสนุกอะ่ะ ผมว่ามัน แทบไม่มีอะไรให้ติเลยอะ่ะ พูดจริง นะครับ สุดยอด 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 ชอบ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปสรุป นะในแง่ของการขับขี่นะครับสำหรับ MG4 Electric นะรุ่น แรงที่สุดนะครับในนามของ X Power กันอีกทีหนึ่งนะ บอกได้เลยครับว่า happy <laughs> โดยสรุปนะครับหลังจากที่ได้ลองสัมผัสแล้วก็ลองขับ MG4 Electric XPower มาก็ถือได้ว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถทำให้ผมขับแล้วรู้สึกว่าฉีกยิ้มได้คือนอกเหนือจากอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายนอกภายในห้องโดยสารนะครับก็จะมีพวกงานวิศวกรรมอย่างเช่นพวกระบบเบรกแล้วก็อย่างตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงถ้าถามถึงความแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบกันกับ MG4 Electric รุ่นปกติเนี่ยแน่นอนว่า 1 ที่ควรจะได้คือความแรงนะครับแน่นอนว่าความแรงที่อัพจาก 170 แรงม้าขึ้นมาเป็น 435 แรงม้าเนี่ยเทียบกันไม่ติดอยู่แล้วคือมันแรงคูณ 2 คูณ 3 เลยแล้ว 3.8 วิจริงๆแล้วเนี่ยนะก็เป็นตัวเลขที่อาจจะดูไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่นักสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในยุคนี้นะเพราะหลายๆเจ้าที่ใช้มอเตอร์ 2 ตัวแล้วก็มีความแรงระดับ 400 แรงม้าขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำได้ด้วยกันทั้งนั้นแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจกับคันนี้เนี่ยนะครับมันคือเรื่องของ handling นะถ้าว่ากันตามตรงนะครับ MG4 Electric รุ่นปกติที่ว่าขับสนุกแล้วเนี่ยนะครับคันนี้เนี่ยมันเหมือนเติม ความเผ็ด เติมความกลมกล่อม เติมทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆ เข้าไปอีกมากมายก่ายกองเลย โดยเฉพาะในส่วนของ balance น้ำหนัก โอเคแน่นอนล่ะ MG4 Electric รุ่นปกติเนี่ยนะครับแม้ว่ามันจะมีการบังคับควบคุมในทางที่เป็นสนามเนี่ยค่อนข้างดีนะก็คือสามารถเข้าโค้งแล้วก็มีการแก้อาการสามารถควบคุมตัวรถได้อย่างดี แต่ว่าพอเป็นการขับขี่บนถนนจริง บนทางตรงๆ แล้วก็ใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยข้อเสียของ MG4 รุ่นปกติก็คือหน้ามันจะมีความเบานะแต่พอเป็น MG4 Electric ซึ่งมีมอเตอร์อีกตัวหนึ่งอีกชุดหนึ่งมาวางข้างหน้ารถเนี่ยนะครับมันทำให้balance น้ำหนักของตัวรถเนี่ยมันสมดุลมากขึ้นนะแล้วนอกจากนี้เนี่ยต้องบอกว่า จุดที่ยังคงเป็นข้อดีสำคัญของ MG4 ก็คือในแง่ของ setting ช่วงล่างแล้วก็พวงมาลัยช่วงล่างเนี่ยเอาจริงถ้าเปรียบเทียบกันกับ MG4 รุ่นปกติ ผมรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้น อาจจะปรับให้แข็งขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับช่วงล่างยังคงเป็นช่วงล่างที่ถือว่าติดไปในแนวแข็งนะครับถ้าหากใช้งานโดยปกติทั่วๆไป ถือว่าซับแรงสะเทือนอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก แต่ว่ามันจะไม่ได้แข็งเหมือนพวกรถแข่งใส่แบบ strut ซิ่งโหลดเตี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นการให้ตัวของช่วงล่างยังคงมีอยู่ตรงนี้เนี่ยในแง่ของความแตกต่างของช่วงล่างไม่ได้ต่างกันเยอะ ยังคงมีความนุ่มความแข็งใกล้เคียงกันกับรุ่นปกตินะซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่ sweet point ละเป็นจุดที่ดีแล้วไม่ต้องไปปรับแก้อะไร แล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยก็รู้สึกว่าน้ำหนักก็ดี อัตราทดพวงมาลัยก็ดี เป็นพวงมาลัยที่ก็ถือว่าค่อนข้างไวแหละนะครับในแง่ของการใช้งานจริงๆขับออกต่างจังหวัดอาจจะรู้สึกว่ามันต้อง concentrate กับพวงมาลัยนิดนึง แต่ว่าข้อดีของมันคือขับในสนามไม่ต้องหมุนเยอะ control ง่ายเป็นธรรมชาตินะครับหักเท่าไหร่ไปเท่านั้น แล้วก็น้ำหนักเนี่ยถ้ารู้สึกว่าโหมด normal เบาไปก็ปรับเป็นโหมดสปอร์ตซึ่งน้ำหนักจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ในจุดที่กำลังดีมากๆนะครับซึ่งเอาจริงโดยรวมหลังจากที่ได้ลองขับมาแล้วนะ คือ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้คือ happy นะครับ happy มากกับคันนี้ หาเรื่องติในแง่ของการขับขี่การบังคับควบคุมแทบจะไม่เจอเลยนะครับ ถ้าจะมีจุดที่พอจะปรับให้ดีขึ้นได้อีกนะครับ ก็คงจะเป็นในส่วนของช่วงล่างเวลาที่เรา full brake ลงมานะครับ ถ้าปรับให้ความสูงของตัวรถเตี้ยลงนะครับ หรือว่าโช้คอาจจะแข็งขึ้นมากกว่านี้นิดนึงสปริงแข็งขึ้นมากกว่านี้นิดนึงเนี่ยนะซึ่งก็อาจจะส่งผลดีให้ตัวรถเวลาที่เรา full brake ลงมามันนิ่งขึ้น เพราะว่าที่เจออยู่เนี่ยคือ พอ full brake แล้วไปเจอพื้นที่มันไม่เรียบเนี่ยนะครับรถมันจะมีอาการแบบแกว่งซ้ายแกว่งขวานิดนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคนที่คุ้นชินรถเนี่ยแค่บริหารจัดการแรงเบรกเนี่ยนะครับให้เป็นไปอย่างนุ่มนวลแล้วก็smooth เนี่ยก็จะไม่มีปัญหาแต่ผมก็รู้สึกว่าถ้ามันปรับให้มันดีกว่านี้ได้ก็อาจจะเป็นอะไรที่เรียกว่า perfect ได้เลยนะครับโดยสรุปนะณวันที่เรามาทดลองขับเนี่ยราคาอย่างเป็นทางการของ MG4 XPower เนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้บอกว่ามันคุ้มกับราคาที่ต้องจ่ายเพิ่มมากไหมก็คงจะตอบไม่ได้นะครับแต่สมมุติว่าถ้าคันนี้เปิดมาที่ราคาไม่เกิน1,200,000 ถึง 1,300,000 บาท ผมว่า โคตรน่าสนใจครับ เอาละครับสำหรับในวันนี้นะครับผมคิวยุทธวิชัยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้าเนี่ยนะเราจะมาพาไปชมรถยนต์คันไหนหรือไปลองขับรถยนต์คันไหนก็สามารถกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกันเอาไว้ได้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ